คนเยอะ Maamamm Vlog อุ้ยคนเยอะ Maamamm Vlog ค่ะ วันนี้มาทำธุระที่เวสเกตนะคะ ก็ ไปทำมาแล้ว2อย่าง ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อดี ไม่อยากรีบกลับบ้านเลย มันร้อน อาจจะหาอะไรกินนะคะ วันนี้ใส่เป็นคอนแทค สีดำ รู้สึกไม่ชิน เขาเตรียมที่ทำต้นคริสต์มาสแน่ๆเลย หิวอ่ะ คาดว่าน่าจะจบ ที่ฮาจิบัง เฮ้ยเจอ Red Velvet ว้าย น้องวายสวยมาก พี่เบย์สวยมาก โอ้ my god เราเดินมาทางลงทำไม ทางขึ้นอยู่ตรงทางที่เราเดินมา เดินไปค่ะ เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้น ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่เราเดินมานี่ทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย ไปหาของกินก่อน น่าจะจบที่ฮาจิบัง ก่อนมาคิดว่าอยากทำนู่นทำนี่เยอะมาก หาอะไรกิน ซื้อชาเย็น ชาเย็นนะที่เหมือน Slurpee อะ แต่เดี๋ยวลืมแน่เลยว่าอยากซื้อของ แต่วันนี้เราพกนี่มาด้วย ปลาหมึกเบบี้ทียังไม่รู้ว่าจะให้ชื่ออะไรก็น้องก็ไม่มีชื่อนะคะ วันนี้รู้สึกแต่งหน้าน่ารัก ไป หาฮาจิบังกินดีกว่า เดี๋ยวเราจะกิน บิงซูร้านเดิมคนเดียวด้วย คราวนี้แหละ มาแบบไม่วุ่นวาย ร้านเขายังอยู่นะ <laughs> ที่เราใส่หูฟังเพราะว่าเราเขินนะคะ คนจะได้คิดว่าเราคุยโทรศัพท์ค่ะ อ๋อ วันนี้ก็ดีหน่อย เด็กเด็กเริ่มเปิดเทอมแล้ว คนก็เลย น้อย มั้ง แต่ก็เยอะสำหรับเราอยู่ดีนะคะ เกี๊ยวซ่ามาแล้วอย่างแรก โอ้ยน้ำมัน จริงๆแล้วอยากกิน AMR ทำไมมาโผล่ฮาจิบัง มาแล้วเราสั่งเป็นซาลูเซตเอ้ยเกี๊ยวซ่าซาลูเซตเพิ่มเส้นนะคะ กินก่อนนะ ตอนนี้วางละลายน้ำแข็งใสแล้ว อืม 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 ไปไหนต่อดี เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ เพราะข้างๆนั่งใกล้พนักงาน แล้วก็ มีร้านข้างหลังอะมองมาเห็นอะมันแบบ มันเขินอะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะ ตอนนี้คาดว่าน่าจะ ไปหาที่ถ่ายรูปเล่นแล้วก็กลับบ้านไม่น่าจะซื้อแล้วแหละ ตังค์หมด เมื่อกี้เดินมาจากตรงโน้น แต่ทางลงอยู่นู่น เดินมานี่ทำไม เดินมาทำไมเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ กลับบ้านดีกว่าปะ คอนแทคนี้ทำให้เราดูตาหวานขึ้นมาทุกคน มันคือขอบสีดำอ่ะ ทุกคนว่าไง เรารู้สึกมันแปลกๆมาตลอดเลยอะ ได้อยู่เนาะ คราวหลังเราจะได้กล้าใส่ เราไม่กล้าใส่เพราะเรารู้สึกว่าตาเราเหมือนกันตลอด เข้าใจปะ เวลาใส่อ่ะเคยโดนคนที่ทำงานแซวโกรธใครอะทำตา แบบ เขม่นตาทำไมก็เลย ความมั่นใจในการที่จะใส่คอนแทคสีเหมือนแต่ก่อนเลยหายไปก็เลยใส่แต่สีใส แต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะกลับบ้านดีกว่า จะมีอะไรไหม ไม่รู้ มีเด็กร้องไห้ใหญ่เลยเนี่ยเด็กกำลังเดินมาเลย เรา ไม่รู้นะว่าเด็กงอแงจะเอาอะไรแต่ที่แน่เห็นพ่อบีบแขนเด็ก เท่านั้นแหละ ร้องลั่นเลย มีพ่อแม่เมื่อพร้อมมาเนี่ย เจอซานต้า แดดแรงมากโอ้ my god เดี๋ยวกลับบ้านกัน ไม่รู้จะได้ถ่ายอีกไหมนะทุกคน เป็นสีผมไหม ชอบคนไม่ดำแล้วนะ ถึงบ้านแล้ว ท้ายคลิปน่าจะเป็น ช่วงที่เสียงดังที่สุดเพราะที่เหลือไม่กล้าพูดเลยบ๊ายบายค่ะ